คอยกับเจ้าแก่กว่า
มันมันก็แก่กว่าเรานะ
ก็ใช่เหรอ มื้ออื่นสิพากันแกงผักหวาน
เอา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 นี่นี่เห็นปะ
ใส่มดแดง
ใส่มะแดงเนาะใส่เบิง
เห็นยุ่มโอ้มันแก่ นี่
แก่แล้วแห้งแซ่บนะบ่ทันแก่ดอกซ้ำเนี่ย
อืม เอาค่ะ
สองสาวเหนืออยู่น้ำกันนะพวกนะคุณตากับมานั่งเป็นเพื่อนนะ
หาแม่อายเจ้า
ฮะ
สาวแม่อาย
แม่อายเหมือนกัน
แม่อายสะอื้นเจ้า
เด้อ
แม่อายเหมือนกัน
แล้วอายเป็นบ่คะเนี่ย
อายเป็น
นี่ค่ะยายน้อยสิตำบักคลินโอ้ยเบิ่งได้กลิ่นหอมสาวเพชรบูรณ์แล้วสาธุค่ะ
สาวแม่อายจะพูดจะไอ้ไอ้ไอ้นั่นให้ฟัง
เอาว่าว่า
แม่คิ
เลิบมา
แม่คิแม่ขาบันตาสันทรายสาวบดายแม่ห้าง
มันตากคงตำ
เป็นบ่ยะ
นี่ค่ะ
สาวขอนแก่น
สาวขอนแก่นสวัสดีค่ะสาวขอนแก่น
สาวขอนแก่นค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าอนุโมทนาสาธุทั้งสองสาวแล้วค่ะ
สาธุสิแกงแซ่บๆมาเลยเนี่ย
โอ้ย หอมหอมหอม มาสินำไปหาสาวอุบลบ่ท่านซ้ำ
ตำหมอ
อ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
ขายใหญ่ก็หาคนเนี่ย
สั่งต่อเลย
เอาสาวอันนี้
ขายไง
สาวหนองคายมายัง
ขายไงก็ขายเล็กหน่อยล่ะ
สะ ผู้ ผู้นี้สาวขอนแก่นได้เนี่ยดู
เจ้าสมัยเชเวจังสัน
น้าเฮ็ดเซเวอย่างสั้นเนี่ย
หมูค่ะ
ป้า
เนี่ย
ดทุมาหอมเป็นเสียบแท้บัดเนี่ย ขาหมูถวายพระคุณเจ้ามาเอิ่นบ่
ขาหมูนะ แม่นค่ะ
ผู้สาวมาเอิ่นแกง
เฮ็ด
แกง
นี่นะ
มันแล้วบ่เป็นมันหลาย <laughs> สวัสดีจ้าคนสวยทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สาวสาวเหนือได้นี่สองสาวเนี่ย
สาวเหนือสองสาว
ฮะมุมอยู่เนี่ย มาเลยมาหายายสายทองแล้วบัดเนี่ย
ไปเดือนหกไปเดือน
<laughs> ยายสายมันนั่นเฮาเฮ็ดอัน เฮาเฮ็ดข้าวซอยน่ะ
จ้ะ
หนูทำคลิปนะเนาะใส่เบิ่ง
โอ้มันแก่ นี่
แก่แล้วแห้งแซ่บนะบ่ทันแก่ดอกซ้ำเนี่ย
อืม อยู่แต่ว่าด้านจักหน่อย
เต้ อ๋อ
ตอนนี้นานแล้วค่ะแม่ มามาใหม่ๆนี่ที่อายอยู่นะ
เต้โอ้แกงเฮ็ดเพิงหวาน
อายอยู่ อ่า
เฮ็ดเพิงหวานไข่มดแดงใส่ผักหวานค่ะ
ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงมีผักติ้วบ่
ผมมีผักติ๋วค่ะก้อย้
โอ
เด็กกะชิก้อย
ก้อยอย่าง
ไปเป่า
เด็ดยอดผักหวานแกง
เหนือกรุงเทพ
เออ
ตาย
เนี่ย
อันนั้นอันนั้นอันเหนือเหนือสุดขีด
กลาง มันมาสู่รวมสู่บ้านรวมนอกต่างเลย
บ้านคอยสระบุรีเลี้ยวขวาเด้อ
ที่
ทางบ้านบ้านนั่นแม่กันนั่นน่ะ
สระบุรี สวัสดีค่ะแม่อาย
เอาฝาง
ไม่ได้ไฟ
มามา
คือ
ก้อยก้อยบักหอยเป่าฮือ
บอกน้อยเป่ามือค่ะมืออื่นค่ะ
ปาดมาเป็นนัสวรรค์ถ้ายาข้าวขาหมูนะยามาเอิญนะพูดนะตักขึ้นมาบังจักตอนดู ค่ะ
อันนี้ผักหวานป่าแต่แต่นะเจ้านี่นะ
มาจากห้วยลึก
ก้อยก็สมันน้อยถ้ากระยมใหญ่ๆเด้อ
มาจากห้วยลึก
นะ
มาจากห้วยลึก
เชียงใหม่ห้วยลึก
เออกระยมใหญ่ๆขึ้นมา
จากเชียงใหม่
เออฉันตัว
หมูค่ะ
ป้า
เนี่ย
ดทุมาหอมเป็นเสียบแท้บัดเนี้ย ขาหมูถวายพระคุณเจ้ามาเอิ่นบ่
ขาหมูนะ แม่นค่ะ
ผู้สาวมาเอิ่นแกง
เฮ็ด
แกงเป็นบ่ยะ
นี่ค่ะ
สาวขอนแก่น
สาวขอนแก่นสวัสดีค่ะสาวขอนแก่น
สาวขอนแก่นค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าอนุโมทนาสาธุทั้งสองสาวแล้วค่ะ
สาธุสิแกงแซ่บๆมาเลยเนี่ย
โอ้ ย หอมหอมหอม
อยู่แต่ว่าด้านจักหน่อย
เต้ อ๋อ
ตอนนี้นานแล้วค่ะแม่ มามาใหม่ๆนี่ขี้อายอยู่นะ
ที่โอ้
อาโย อ่า
คือ
ก้อยก้อยบักหอยเป่าฮือ
บอกน้อยเป่ามือค่ะมืออื่นค่ะ
ปาดมาเป็นสวรรค์ถ้ายาข้าวขาหมูนะยามืออื่นนะพูดนะตักขึ้นมาบังจักตอนดู
เพื่อนเงินยายเก่งว่าจะใบตองมาเขาสั่งหกกิโลสั่ง
ค่อยกันสิ
ให้ยา
ค่ะ
ใบตองมันสิ
ค่อยกันสิสิ
อ๋อ
มันสิเป็นยังไงอ่ะสั่งมาจากเมืองไทยอยากเมืองหนามันด้วยกันแหละ
เออไปสนับไปเบิ่งขนาดเลย
ไป
อ่า
บัดนี้บัดนี้ผักหวานสิปังอีกได้บัดเนี้ย
โอ้ยปัง
ดังอีก
อ่า
ผักหวานนี่บ่ปังปันได้
ปัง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 
นะวะ
ดังแน่นอน
ปังแน่นอนปังตัว
ปังบ่เอาปัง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 
นี่ค่ะยายน้อยสิตำบักคลินโอ้ยเบิ่งได้กลิ่นหอมสาวเพชรบูรณ์แล้วคอยกับเจ้าแก่กลัว <laughs>
มันมันก็แก่กว่าเรานะ
ก็ใช่เหรอ มื้ออื่นสิพากันแกงผักหวาน
เอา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 นี่นี่เห็นบ่เ
ใส่มดแดง
ใส่มดแดงแม่นบ่ยะ
ห็นยุ่ม
นี่ค่ะ
สาวขอนแก่น
สาวขอนแก่นสวัสดีค่ะสาวขอนแก่น
ค่ะขอนแก่นค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อ่าอนุโมทนาสาธุทั้งสองสาวด้วยค่ะ
ะ ค่ะสาธุสิแกงแซ่บๆมือเนี่ย
โอ้ย หอมหอมหอมแกงเห็ดเพิงหวาน
เค้กเพิงหวานไข่มดแดงใส่ผักหวานค่ะค่ะ
ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงมีผักติ้วป่ะ
ผมมีผักติ๋วค่ะก้อย้
โอ
เด็กกะสิก้อยไอ้ใบเป๋า
ก้อยยัง
จ้ะ
มันได้เงินตั้งมาสามดอลลาร์รถ
โอ้โห
ปะ
พ่อใหญ่ไทยแฟนหนู
พูดน่ะโอ้อันนี้อันนี้แฟนคุณซอยได้เนี่ยเนาะคุณตาเนี่ย คุณพ่อคุณพ่อไทยนี่แฟนคุณซอย อันสัก
มาคายกับมาหลวงแม่อาย
แล้วบ้าน บ้านอำเภอเดียวกันด้วยนะเอ
จี้ อปีด
อ แต่สร้อย เขาเป็นเขาเป็นลูกเป็นลูกรุ่นคน
สร้อยโอ
หมูค่ะ
ป้า
เนี่ย
ดทุมาหอมเป็นแซ่บแท้บัดเนี้ย ขาหมูถวายพระคุณเจ้ามาเอิ่นบ่
ขาหมูนะ แม่นค่ะ
ผู้สาวมาเอิ่นแกง
เค้ก
แกง
หมูค่ะ
ป้า
เนี่ย
ดทุมาหอมเป็นแซ่บแท้บัดเนี้ย ขาหมูถวายพระคุณเจ้ามาเอิ่นบ่
ขาหมูนะ แม่นค่ะ
ผู้สาวมาเอิ่นแกง
เค้ก
แกงมามา
เล่าอะไรคอย
อำเภอชัยปราการจังจังหวัดชัยปราการเจ้า
ไอไอ
พูดน่ะอันนี้สาวสาวอันเพชรบูรณ์พิษณุโลกสาวนครพนมสาวนี่หลายจังหวัดขนาด
อ่า
อำนาจเจริญ
เอาสาวเหนืออู้กัน
อ่าอู้กันอ่า
เฮาอู้กันบ่ซะนะเฮานะ
ไปแอลน้ำเฮาไปแม่ไปแอล
เฮ้ยยาย
บอ
น้ำเฮาเหรอ
ฮะ ฮะ
บ้านเสดียง
ฮะ
ลาวเพชรบูรณ์
คอยกับเจ้าแก่กว่า
มันมันก็แก่กว่าเรานะ
ก็ใช่เหรอ มื้ออื่นสิพากันแกงผักหวาน
เอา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 นี่นี่เห็นบ่เ
ใส่มดแดง
ใส่มดแดงทั้ง
ห็นยุ่ม
ค่ะ
อำนาจอีกคุณน่ะ
ไม่จืดตอนเนี้ยเนาะ
คุณน่ะคุณน่ะ
ก็ดู
เอามามาสามสาว
ไป ไปแอลไปแอลน้ำมาเหร้อ
โอ ยสามสาวแม่ไอเนี่ย
เออ สาวเหนือสาวเหนืออู้กัน
มันแล้วบ่เป็นมันหลาย <laughs> สวัสดีจ้าคนสวยทั้งสอง
ค่ะ
ค่ะ
สาวสาวเหนือได้นี่สองสาวเนี่ย
สาวเหนือสองสาว
มันแล้วบ่เป็นมันหลาย <laughs> สวัสดีจ้าคนสวยทั้งสอง
ค่ะ
ค่ะ
สาวสาวเหนือได้นี่สองสาวเนี่ย
สาวเหนือสองสาว
เอาสาวเหนืออู้กัน
อู้กันอ่า
เฮาอู้กันบ่ซะนะเฮานะ
ไปแอล
เฮ้ยยาย
บอ
ฮะ ฮะ
บ้านเสดียง
ฮะ
ลาวเพชรบูรณ์ค่ะข่อย
ไหนว่าไหนว่าอยู่
อ่า
ข่อย
ไหนศูนย์
เกิดอำนาจเจริญแต่ข่อยเป็นลาวเพชรบูรณ์
พวกพวก พวกเขานี่มันไทยเดียวกันอยู่ทั้งนี้
อู้ไหน
นี่นี่ทั้งเนี่ย
ไม่ศูนย์ใน
อันอันฟังนั่นฟังขนาดเลย
อ่า
บัดนี้บัดนี้ผักหวานสิปังอีกได้บัดเนี้ย
โอ้ยปังผักหวานนี่บ่ปังปันได้
อ่า ปัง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 
นะวะ
ฟังแน่นอน
ปังแน่นอนปังตัว
ปังบ่เอาเอาปัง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 
โอ้มือวันเสาร์ ค่ะ นี่เห็นวอย่ายน้อย ครัวบักโซดินตำบักโซดินไปแล้วจ้าเจ้ายายใส่ท้องจมมุมสาวขอนแก่นมาบ่มืออื่นนะ
มาตัว
ตี
ไปตองเหล้า
โอ้บ่มาบ่ได้เด้อไปตองหายเด้อ
ไปสิสิไปตองให้เหล้า
ใช้เบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า ปาดเบิ่งเด้อ
สีขาเด้อค่ะ
พุ่นน่ะท่านผู้ชมขาใหญ่กว่าทั้งอำนาจอีกพุ่นน่ะ
ค่ะ นะไม่จืดตอนเนี้ยเนาะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พอดู
เอามามาสามสาว
ไปเอาน้ำมาเหร้อ
โอ ยสามสาวแม่ไอายเนี่ย
เออเข้ามา
สาวเหนือสาวเหนืออู้กำ
เพื่อนเห็นยายเก่งว่าเสียใบตองมาเขาสั่งหกกิโลสั่ง
ค่อยกันสิ
ให้อ่ะ
ใบตองมันสิ
ค่อยกันสิสิ
อ๋อ
มันสิเป็นยังไงอ่ะสั่งมาจากเมืองไทยอยากเมืองหนามันด้วยกันแหละ
เออไปสนับไปเบิ่งมันบ่ยะ
ใบตองสาวขอนแก่น
สีขา
สาวขอนแก่นสวัสดีค่ะสาว
ขาขอนแก่นค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ขอนแก่น
สวัสดีค่
อ่
ะ
ะ
าอนุโมทนาสาธุทั้งสองสาวด้วยค่ะ
ค่ะสาธุสิแกง
โอ้ ย
ทำพ่อลุง
แซ่บๆมาเลยเนี่ย
หอมหอมหอม
หมูค่ะ
ป้า
เนี่ย
ดทุ่มมาหอมเป็นเสียบแท้บัดเนี้ย ขาหมูถวายพระคุณเจ้ามาเอื่นบ่
ขาหมูนะ แม่นค่ะ
ผู้สาวมาเอื่นแกง
เฮ็ด
แกง
ค่ะข่อย
ไหนว่าไหนว่าอยู่ไหน
อ่า
ไป
ศูนย์
เกิดอำนาจเจริญแต่ข่อยเป็นลาวเพชรบูรณ์
พวกพวก พวกเขานี่มันไทยเดียวกันอยู่ทั้งนี้
อู้ไหน
นี่นี่ทั้งเนี่ย
ไม่ศูนย์ใน
อันอันฟังนั่นฟังนะ
เพื่อนเห็นยายเก่งว่าเสียใบตองมาเขาสั่งหกกิโลสั่ง
ค่อยกันสิ
ให้อ่ะ
ค่อยกันสิสิ
ใบตองมันสิมันสิเป็นยังไงอ่ะสั่งมาจากเมืองไทยอยากเมืองหนามันด้วยกันแหละ
อ๋อ เออไปสนับไปเบิ่งบัดนี้เศร้าอายแล้วสิ
จากบอดี้บ่อายแล้ว
สาวอายนะอ่า
โอ้คนเอกคนหนึ่งไปก่อนอันนั้นกับสาวเหนือกันแน่นะ
สาวเหนือมาสาวเหนือเออ
ทำมาละเอออันนั้นก็อยู่ไม่อายน่ะนะ
มาพี่ไม่อายไม่อายมาพี่
หมูค่ะ
ป้า
เนี่ย
ดทุ่มมาหอมเป็นเสียบแท้บัดเนี้ย ขาหมูถวายพระคุณเจ้ามาเอื่นบ่
ขาหมูนะ แม่นค่ะ
ผู้สาวมาเอื่นแกง
เฮ็ด
แกง
เบิ่ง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 
ใบตองใบใบใบตองงา
อันนี้ใบเตยให้ยังไงใบเตยนะ
ใบเตยนี่
ไม่เคยให้ข้าวต้มพัดส่วนตัว
โอ
กับต้มแล้วก็ไป้ต้มน้ำน้ำดอกน้ำใย
มืออื่นวะ มืออื่น
โมแมนมือวันเสาร์
ลูก
เพื่อน
แม่เขาน่ะเราอาจจะรู้จักอยู่
อ๋อจ้ะแล้วพากันเฮ็ดอย่างก่อนเนี่ย
เด็ดผักหวานเจ้า
ใส่เบิ่งเอาขึ้นมาซ้อดูผักหวานนะเมืองฮ่องกงก็มีผักหวานด้วยกันเนี่ย สาวเพชรบูรณ์พิษณุโลก
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ผู้สาวเฮ็ดหยังผู้สาว
โอ้ยแซ่ข้าวเหนียวต้มขาหมู
ใส่เบิ่ง
นั่นแม่อายเหมือนกันนะน่ะ
สวัสดีค่ะแม่อาย
เอาฝาง
ไม่ได้ไป
มามา
ท่านเดินใช้บ้านหาเนาะ
โอ้
จ้ะ
มันได้เงินตั้งมาสามดอลลาร์รถ
โอ้โห
ปาก
ลูก
เพื่อน
แม่เขาน่ะ เราอาจจะรู้จักอยู่
อ๋อจ้ะแล้วพากันเฮ็ดอหย่างก่อนเนี่ย
เด็ดผักหวานเจ้า
ใส่เบิ่งเอาขึ้นมาซ้อดูผักหวานนะเมืองฮ่องกงก็มีผักหวานเด้อ
หมูค่ะ
ป้า
เนี่ย
ดทุมาหอมเป็นตาแซ่บแซ่บบัดเนี้ย ขาหมูถวายพระคุณเจ้ามาเอิ่นบ่
ขาหมูนะ แม่นค่ะ
ผู้สาวมาเอิ่นแกง
เฮ็ด
แกง
คือ
ก้อยก้อยบักหอยเป่าฮือ
บอกน้อยเป่ามือค่ะมืออื่นค่ะ
ป้าดมาเป็นตาสวรรค์ถ้ายาข้าวขาหมูนะยามาเอิ่นนะพุ่นนะตักขึ้นมาเบิ่งจักตอนดู
อืม
สองสาวเหนืออยู่น้ำกันนะพุ่นนะคุณตากับมานั่งเป็นเพื่อนนะ
หาแม่อายเจ้า
ฮะ
สาวแม่อาย
แม่อายเหมือนกัน
แม่อายสะอื้น
เด้อ
แม่อายเหมือนกัน
เจ้า
และอายเป็นบ่คะเนี่ย
อายเป็นโอ้ยมันแก่
เนาะใส่เบิ่ง
นี่
แกแล้วแห้งแซ่บนะบ่ทันแกดอกซ้ำเนี่ย
อืม
มุมอยู่เนี่ย มาเลยมาหายายสายทองแล้วบัดเนี่ย
ไปเดือนหกไปไป
<laughs> ยายสายมื้อนั้นเฮาเฮ็ดอัน